เบิกเนตรได้ไม่ถึงวันเศียรพระนอนหักสะบั้นลงมาวัดเผยช่างสร้างผิดรูปแบบหวั่นชาวบ้านลืออาถรรพ์ เหตุการณ์เศียรพระนอนขนาดใหญ่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด พระอารามหลวงเกิดหักสะบั้นลงมาหลังเกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้เกิดความแตกตื่นและความสงสัยในหมู่ชาวบ้านรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ประเด็นที่หนึ่งความผิดพลาดของช่างก่อสร้าง ทางวัดได้ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดจากความผิดพลาดของช่างก่อสร้างที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ผิดรูปแบบ โดยทางวัดพยายามปกปิดข่าวสารนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านตื่นตระหนกคิดว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์ รายละเอียดประเด็นที่หนึ่ง มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทางวัดพยายามปกปิดข่าวสารนี้ อาจเป็นการต้องการปกปิดความผิดพลาดของช่างก่อสร้าง หรืออาจมีการทุจริต ในการก่อสร้าง ข้อสงสัย หลายคนตั้งคำถามว่าการที่พระเศียรพระนอนหักลงมาเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากพิธีเบิกเนตรนั้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นลางบอกเหตุ ทฤษฎีสมคบคิด บางคนเชื่อว่าอาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือวิญญาณที่ไม่พอใจกับการก่อสร้างพระพุทธรูปทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ประเด็นที่สอง การรับผิดชอบของช่างรับเหมา ทางวัดได้ออกมาประกาศว่าช่างรับเหมาจะต้องรับผิดชอบในการบูรณะพระพุทธรูปองค์นี้ให้กลับคืนมาโดยเร็ว รายละเอียดประเด็นที่สอง มุมมองของชาวเน็ต หลายคนแสดงความกังวลว่าการบูรณะจะสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ ความกังวล หลายคนกังวลว่าการบูรณะอาจไม่สามารถทำให้พระพุทธรูปกลับมาสวยงามเหมือนเดิมได้ ข้อสงสัย หลายคนตั้งคำถามว่าช่างรับเหมาจะใช้เวลาในการบูรณะนานแค่ไหน ประเด็นอื่นๆ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบคุณภาพของการก่อสร้าง เหตุการณ์นี้ยังเป็นตัวอย่างของการที่ทางวัดพยายามปกปิดข้อมูลเพื่อป้องกันความตื่นตระหนกของชาวบ้าน สรุป เหตุการณ์เศียรพระนอนหักสะบั้นลงมานั้นเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าและน่าตกใจทางวัดได้ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้เกิดจากความผิดพลาดของช่างก่อสร้างอย่างไรก็ตามหลายคนยังคงมีความกังวลและข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกคุณธีรสุขสระอิชัยกล่าวว่า ฐานะวัดใกล้บ้านชาวบ้านบอกว่าปูนมันอุ้มน้ำรับน้ำหนักไม่ไหวเศียรท่านเลยหัก บ่แม่นอาถรรพ์ใดๆเจ้า คอมเมนต์ที่สองคุณพงแซกพงแซกกล่าวว่า คงเป็นผู้รับเหมาภายในหมู่บ้านเงินจะได้ไม่รั่วไหลวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ปลองานบางอย่างใช่ว่าจะใครทำก็ได้ครั้งนี้อบตผิดเต็มๆ คอมเมนต์ที่สามคุณสองจิรากรกล่าวว่า ต้องลองฟังคนตื่นทำดูครับจะได้ไม่ต้องคิดมาก เรื่องอาถรรพ์อะไรจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันต่อไปครับ คอมเมนต์ที่สี่คุณพิชัยเจจิกล่าวว่า ออกแบบโครงสร้างไม่ดีแล้วมโนว่าอาถรรพ์พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจในหลักความจริง คอมเมนต์ที่ห้าคุณเซเนียซัมเชโรเอ็นกล่าวว่าทำวัด ให้เป็นวัดเถิดครับจะหาวัดที่เงียบสงบเหมาะสม ที่จะปฏิบัติธรรมยากเหลือเกิน แทบทุกวัดทุกวันนี้แข่งกันสร้างสิ่งต่างๆให้ชาวบ้านเข้าไปไหว้ขอพรเดินเข้าไปก็มีแต่ตู้รับบริจาคไม่ได้สอนธรรมเผยแผ่ธรรมตามเจตนาของพระพุทธเจ้ากันแล้ว คอมเมนต์ที่หกคุณตองชัย พรหมศรี กล่าวว่าบริจาคได้เป็นล้านสร้างแค่ร้อยงานตามคุณภาพราคา คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณนเขต ชมเพอ กล่าวว่าไม่ใช่ลางร้ายอะไรครับ โครงสร้างห่วยขนาดนั้น รอดมาจนถึงเบิกเนตรได้นี่ ก็บุญแล้วครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณสิริชยูรแพทย์กล่าวว่าเขมรคงกลั้นคำในใจประติมากรรมไทยพังง่ายแท้ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณดิชพชรกสิกล่าวว่าพอแล้วอย่าสร้างมาก เลยยึดหลักการปฏิบัติด้วยกายวาจาใจและศีลดีกว่า คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณบัญชากันเกตแก้วกล่าวว่างานหยาบโครงสร้างไม่แข็งแรงพอเอาช่างตาสีตาสามารถทำก้องนี้ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณวีรชัยนุชชัยพินกล่าวว่าปูนที่ไหนอุ้มน้ำไม่ได้ช่วยตอบหน่อย โครงสร้างนั้นแหละตัวดี ปากกาสีเดียววุ่นทั้งอำเภอ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณบีบีวัฒนศิริบุงกล่าวว่า มันไม่ได้อาเพศ ไม่ได้อาถรรพ์อะไรหรอกนะแค่โครงสร้างกองแก๊งชาวบ้านและผู้ร่วมรับผิดชอบต่างหากที่ควรเบิกเนตรว่าไอ้ผู้รับเหมามันหวานเจี๊ยบไปละนะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณช่างเอกคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนกล่าวว่าต้องเรียกคนตื่นทำมาแล้ว และงานนี้มันจะบอกว่างมงายแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณซิงโทเลเทอร์กล่าวว่าโครงสร้างไม่แข็งแรงค่ะไม่มีอาถรรพ์ใดๆทั้งนั้นว่า แต่เห็นเลขบ้างไหมเขาใบหน้ายิ้มยิงฟันพร้อมดวงตายิ้มคู่มือคืนพาซับ จาง คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเจพรหมสติกล่าวว่าไม่ต้องโทษอาถรรพ์หรอกค่ะต้องโทษวิศวกรสร้างหรือออกแบบยังไงให้พระคอหักตอนสร้างหน้าจะสร้างให้ดีๆถาวรมากกว่านี้นะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณชเนเดจิงอินอกกล่าวว่าดีที่ไม่พังถล่มลงมาในวันที่มีพิธีมีคนร่วมเยอะๆอาจจะมีคนบาดเจ็บได้เลยนะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณผู้ฟชูสิงกล่าวว่า มันไม่ได้อาถรรพ์อะไรกันไปหรอกนะครับแต่มันจะมีวิบัติกับในสิ่งที่คิดที่ทำลงไปกันนั้นเองต่อไปในไม่นานเกินรอผู้คนจะได้รู้ได้เห็นไปกันละว่าภายในวัดพระที่คิดไม่ดีทำไม่ดีไปกันนั้นหลักก็จะมีแต่ความวิบัติหายนะกันไปจริงๆด้วยเลยกันหลักครับเพราในสิ่งที่เขาทำไว้กันไปนั้นกันละกฎแห่งกรรมมันจึงมาถึงกันไปแล้วเลยกันไงล่ะครับผมคิดดีทำดีจะได้ดี คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณธีรพงศ์สิริดลกล่าวว่าเป็นที่ผู้รับเหมาครับไม่ได้เกี่ยวกับอภินิหารหรือเหตุบ้านการเมืองการใช้วัสดุการคำนวณการรับน้ำหนักและสุดท้ายการทำการก่อสร้าง คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเวรนเดออมโรแมสกล่าวว่าบ่ทันแล้วอีกสำนักข่าวพาดหัวชาวบ้านหรืออาถรรพ์ เรียบร้อย คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณธนงมีตองแหลงกล่าวว่าคิดแต่อาถรรพ์ทำไมไม่คิดว่าใช้วัสดุที่มีมาตรฐานตรงตามวิศวกรหรือเปล่าหรือมีการกินเหล็กกินปูนกินหินกินทรายกินไม้เหมือนหม้อตรวจสอบดีๆครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณภัยเอกมงคลค้ำคูณกล่าวว่าอย่าโยงเรื่องอาถรรพ์เดี๋ยวคนตื่นทำเขาจะมาตอบ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณขุนเด่นทรงเจริญกล่าวว่าคราวก่อนว่า มีคนแก้ผ้าเยกันต้นยังนาเลยฮะ คราวนี้ไม่มีกระแสนี้เลยรอรอรอมนุษย์ลุงป้าโยงเข้าเรื่องเดิม ฮ่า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  คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณฟองแฟตกระหังกล่าวว่าชาวบ้านแบบนั้นยังเหลืออยู่อีกหรอวะ ฮ่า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  ถึงว่าผู้วิเศษมันถึงยังมีอยู่ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเซ็กทอยเซ็กซ์โทอิดินโดไข่ซันจิมกระป๋องของดีที่แท้ทรูกล่าวว่าเป็นตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ลางอะไรทั้งนั้นโครงสร้างมันไม่แข็งแรงมันก็ผุพังเป็นธรรมดาตามกาลเวลา คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณคิริวัฒน์ จันที กล่าวว่าและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงควรจ้างสถาปนิกและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณจาวิคิกล่าวว่าหลวงพ่อไม่อยากนอนแล้วอาตมาขอนิพพานเลยและกันนะโยม คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเตนิดองคุณสมกล่าวว่าไม่ใช่อาถรรพ์นะอาจจะสร้างไม่ได้มาตรฐานก็เลยผุพังไปตามกาลเวลา คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณพิชพิพโพกล่าวว่าปรางหมงโลก ใบหน้ายิ้มปากกว้างและเหงื่อตกขำจนไปนอนกลิ้งอยู่กับพื้น ดีไม่มงใครตายไปด้วย มีช่างประเมินโครงสร้างไหมครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณซิทฟอร์เพรมตองกล่าวว่าประเด็นมีแบบรายการคำนวณ จากวิศวกรไหม มีวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างไหมยายาขนาดนี้ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์ทำงานกันฉุยๆเองสงสารคนบริจาคเงินให้ไปสร้าง คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณช่างกบฟรีแลนซ์กล่าวว่าวิศวกรออกแบบโครงสร้างหรือเปล่าถ้าวิศวกรออกแบบเขาจะคำนวณเผื่อมาแล้วหรือออกแบบกันเองล่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณเด็กชายสมศักดิ์เยให้กล่าวว่าอาถรรพ์หรือง่วงนอนหรือสร้างไม่ได้มาตรฐาน คอมเมนต์ที่ถัดไปคุณทูนทอเซนกล่าวว่าตอนเบิกเนตรบอกศักดิ์สิทธิ์ตอนคอพับดันกลัวหรือว่าอาถรรพ์ ถ้าจะสอนให้คนเข้าใจธรรมะไม่ควรสอนให้งมงายตั้งแต่แรก ให้ใช้หลักเหตุและผลตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพิธีกรรมสิ่งสมมติต่างๆตัดออกไปเอาหลักธรรมแท้ๆที่เกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านนำมาสอนจะดีมากๆตอนนี้หาได้น้อยแล้วมีแต่การสร้างวัดสร้างวัตถุมงคลหารายได้ซะส่วนใหญ่ซึ่งไม่มีในคำสอนของพุทธศาสนา ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ